สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับเฟดดี้ตัวนี้ patch ใหม่เนาะ patch นี้ตัวเขานี่ถูก rework มาเลยฮะต้องบอกเลยว่าปรับเปลี่ยนไปเยอะมากฮะไม่ว่าจะเป็น skill ต่างๆหรือว่า add-on ถูกปรับใหม่หมดเลยใครอยากรู้รายละเอียดทั้งหมดเลยเนี่ยลองไปอ่านดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้ผมอธิบายรับรองว่าไม่รู้เรื่องฮะถ้าเอาแบบหลักๆเห็นกันชัดเจนเลยเนี่ย skill ของเขาสามารถปรับได้2แบบแล้วครับจะสามารถเสกไม้ได้เหมือนเดิมแล้วสามารถสั่งไม้ที่เสกเอาไว้ให้มันระเบิดเพื่อทำ damage ได้ด้วยฮะแล้วก็มี skill คลื่นเลือดที่ทำให้ผู้รอดชีวิตเดินช้าด้วยแต่ว่าต้องอยู่ในโลกแห่งความฝันนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในโลกแห่งความฝันแล้วโดนไปเนี่ยก็จะทำให้เข้าสู่โลกแห่งความฝันไวขึ้นครับและ skill การ warp ไปที่เครื่องเนี่ยก็ยัง warp ได้อยู่นะทุกคนแล้วสามารถ warp ไปที่เครื่องที่ติดแล้วได้ด้วยแล้วถ้าเกิดว่าเซอร์อยู่ในโลกแห่งความฝันกำลังรักษาแผลกันอยู่เนี่ยเราก็สามารถ warp ไปที่เขาได้เลยเหมือนกันนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับทุกคนถ้าเกิดว่าผมตกหล่นยังไงเนี่ยขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับโอเควันนี้ก็มาเล่นสายเดินตีเลยฮะแล้วก็พกถ่วงเครื่องมาตัวหนึ่งในส่วนของ add-on ตัวนี้หลังจากผู้รอดชีวิตตื่นขึ้นมาเนี่ยจะทำให้เขาหลับเร็วขึ้นครับส่วนอีกตัวเวลาผู้รอดชีวิตโดนคลื่นเลือดเข้าไปเนี่ยเขาจะเดินช้าเพิ่มขึ้น1วินาทีในส่วนของตัว perk เก็บของดีไว้ที่หลังตัวนี้จะทำให้เราเช็ดเลือดไวเพิ่มขึ้นครับสามารถสะสมชาร์จด้วยการโจมตีผู้รอดชีวิตที่ไม่ใช่ขาแมงมุมสะสมสูงสุดได้ถึง8โทเค็นเลยโทเค็นละ 4% ถ้าเกิดว่าเราเก็บครบ8เนี่ยเราก็จะเช็ดเลือดไวได้ถึง 32% เลยครับแล้วก็เครื่องติดตรงตัวเลยหลังจากที่เครื่องติดเนี่ยเราจะได้ buff ในการทำลายสิ่งของต่างๆอุ้มหรือว่าข้ามหน้าต่างจะไวเครื่องละ 6% ครับและสามารถทับซ้อนกันได้ด้วยแล้วก็ล็อกหน้าต่างตัวนี้ตัวเดินตีพกมาสะดวกฮะสุดท้ายก็ตีเครื่องระเบิดอันนี้รับจบทุกงานเลยเนาะโอเคที่พกมาก็ประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ไปครับ ได้เป็นร้านแก๊สฮะ ยังไงเลยทีนี้ ยังไม่ค่อยคล่องเลยนะเอาวางไปก่อนฮะ เอาวางไป มีตรงไหนวางได้วางให้หมดฮะ แต่มันวางไกลดีนะทุกคน อ้าวไม่มีให้วางแล้วเห็นอะไรแวบๆ
Hello.
เป็นลีออนฮะคนแรก ขอบคุณครับ อ้าว อ้าว เฮ้ยเขาปรับใหม่แล้วนะ มากวนๆแบบเก่าไม่ได้แล้วนะ สวยครับ เอาไปหนึ่งแผล ติดพับไม้อะเราอะ อ่ะวางไม้ไปเฮ้ย อ้าวพอดิบพอดีเลยฮะแต่ขอ ไม่ต้องเดินไกล โอเคแขวนแรกลีออนฮะ เฮ้ยมันเว้ย มัน <laughs> เอาสแลปไปก่อน สวยครับหนึ่งแผลน้องเจนอีกท่านหนึ่งฝืน อีกหนึ่งแผลน้องเฟิงฮะอ้าว เวนตีน้องเฟิง save base หายเลยทุกคน มีคนมาช่วยไหมเอ่ย สวยฮะฮิวกันตรงนู้น เรียบร้อย3คน ลงไป1เดี๋ยวอุ้มเลยฮะอ้าว อ๋อยังอยู่ standby เนาะ1แผลครับ ไม่รอดฮะไม้ทันไหมเอ่ย ไม่ทัน เรียบร้อยพอดิบพอดีเลย โอ้โหโอ้โหตะขอมันห่างไปไหนนี่ โอเคแขวนแรกอลันเวกฮะ ยังไม่มีใครมาแตะน้องเจน เอ้ยมาแล้วมาแล้วเสื้อดำๆ มาเล่นไปแล้วนะ สวยครับเครื่องระเบิดด้วย โอเคแขวนแรกน้องเจนครับ เฮ้ยแจ๋วว่ะทุกคน ใครฮิวกันเราวาร์ปอ้าว สงสัยใกล้ไปฮะ เมื่อกี้น้องเฟิงเนาะไม่เอาทุกคน หนึ่งแผลฮะลีออน มันอยู่ทุกคนมันอยู่ เฮ้ย balance เปล่า balance เหรอวะ เหมือนไม่ใช่ฮะ พับไหม ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรากระทืบอีกฝั่งหนึ่ง เรียบร้อยฮะลีออน ถูกต้อง แหมคนนี้ลงใกล้ตะขอพอดี เขาเอาตะขอห่างมาด้วยฮะ โอเค เฟส2ลีออนฮะ เดี๋ยวไปดูบ้านเล็ก มาซ้ำเครื่องไม่เอ่ย ชัดเจนน้องเจนฮะ หนึ่งแผลสวยๆทุกคน โอ้มันจริงว่ะ อ้าว เอาใหม่ฮะ ต้องอย่างนั้น มันแอบงงไม้นิดนึงนะทุกคน คือมันเสกไม้ได้ไกลอ่ะบางทีไม่รู้ว่าอันนั้นเสกแล้วหรือยังไม่เสก ต้องจำสีฮะ โอเค เสกไปทุกคน ไอ้ที่ยังไม่เสกสีแดง เสกแล้วสีขาว เสกไว้เยอะก็งงฮะ ใครมาแตะเอ่ย ช่วยแล้วฮะเดี๋ยวไปดักเครื่องนู้น ปึ๊บ อ้าว ดักทำไมก่อน เขาหิ้วตะขอเลยฮะ เอาน้องเจนทุกคนเคลียร์ เขายังไม่อยู่ในความฝันเนาะ เรียบร้อยฮะ แทงหลังไม่เอ่ย โอเคไม่มีขอบคุณครับ โอ้ตะขอไกลจริงว่ะ โอเค ไปหวานไปที่เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวไปดูบ้านเล็กกัน เอ้ยเมื่อกี้เห็นใครแวบๆเสื้อดำๆนี่ไง อ้าวไม่โดดฮะ หนึ่งแผลแน่นอน ถูกต้องครับ สวยฮะอยู่ในความฝันแล้วเดินช้า ถูกต้องแบบนี้เครื่องระเบิดด้วย โอเค แขวน2อลันเวกฮะ อะไรบึ้มบึ้ม ไปดูเลยทุกคน ไม่อยู่ ช่วยกันแล้วฮะ แต่แก้ทางเขาก็ไม่ยากนะก็คือพยายามปลุกตัวเองฮะ เหมือนไม่มีเสียงเลยนะ เขาตื่นอยู่ทุกคนเขาตื่นอยู่ สวยครับ มือถือเนาะ ตอนนี้เขาหลับแล้ว หลับแล้วโดนฮะ พับ พับ เออ เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวคนนี้ไม่ธรรมดา พับครับ แข็งเฉยเลย standby standby เต็มเต็ม จังหวะมันก็ต้องได้ว่ะทุกคน เอาแผลไปก่อน เราเช็ดเลือดไว สวยครับ เฮ้ย แหมโอ้ โดน2ดอกเลย ไอ้พวกนี้ แล้วมาเจอเป็นลีออนเฉยเลยฮะ อ้าวเรื่อง อ้าวอ้าวอ้าว แหมยังอยากกลับมาพับไม้เนาะ เขายังตื่นอยู่ทุกคน เรียบร้อยฮะหน้าต่างล็อก มีประโยชน์ที่สุดแล้วฮะล็อกหน้าต่างเนี่ย ไปไหวเป็นที่เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวไปดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละหวาเมื่อกี้ไอ้พวกนี้ชอบเล่นระเบิด มา เหลือ2คนแล้วฮะ ไม้ไม้ไม้ แหม่เก็บสปินเอาไว้ด้วย ยังไงดีทีนี้ อ่ะเรียบร้อย พับเลยเนาะ แหมช้าไป เรียบร้อยไม้เจ้ากรรม ออกไปเลยฮะ น่าจะไม่มีอะไรให้เขาเล่นแล้วทุกคน ไม้เมยน่าจะหมดแล้ว อุ้ย hitbox ก็ใหญ่อยู่ สวยฮะ โอเคไม่มีหลุมครับ อยู่ที่ดวงแล้วฮะทุกคน
A few moments later.
เสียงอะไรหึ่งหึ่ง โอ้โหโชคเป็นของเราฮะ รีบไปเลยประตู มันมี add-on warp ประตูได้ด้วยนะทุกคน กระโดดลงมาเลยอะ่ะ แต่ไม่ได้พกมาฮะ อันนี้ก็สนุกอยู่ ถ้าเล่นสายท้ายเกมอุปกรณ์เขาก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน add-on อะไรอย่างงี้มาเต็มเลย เอามาสักที ไม่รอด ไม่รอด อะไรไม่ไป ไม่ให้ออก <laughs> มา แต่ผมว่ามันน่าจะเปลี่ยนโมลีด้วยนะทุกคน แบบนี้มันดิบไปฮะ หอฐานหิน ด่านดีอีกแล้วทุกคน ลืมเสกไม้ลืมเสกไม้ เอาเสกไว้ก่อนฮะ เสียงอะไรวะ เอาเราระเบิดไม้ไป เป็นท่านผู้พัฒนาฮะไม่อยากเจออ้าว เจอเฟลิกเฉย ดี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  มีไม้ด้วย ไม่เข้าไม้ด้วย เรียบร้อยฮะ โอเคแขวนแรกเฟลิกครับ เอาละว่ามาที่ไหนวะเนี่ย เมื่อกี้เห็นหัวลางๆ ใครวะ มองไม่ออกฮะใครไกลๆ อ๋อลุงเอส มาครับลุง กระโดดเท่ซะด้วย ปึ๊บเรียบร้อยหนึ่งแผลแบบนี้ เอาเรื่อง <laughs> โดนลุงหลอก โอเคกลับมาได้อยู่ฮะหนึ่งแผล เรียบร้อยลุงต้มเตี้ยมโดนผมแน่นอน ถูกต้องฮะโอ้โห family ปะเนี่ยมาบล็อกสองคนเลย เต็มเต็ม จริงๆไม่ต้องรีบมาบล็อกก็ได้นะ มีถอนเสาด้วย อย่าบอกนะว่าถอน ถอนจริงฮะ หนึ่งแผลไปก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แหม ต้องเอาแฟลิกฮะ ปึ๊บ เอา ไอ้นี่ เหมือนไม่มองเราเลยฮะ โอเค หวังว่าจะมีเสาทุกคน โอ้โหนู่นเลย มีถอนเสาอีกไหมนี่ โอเคไม่มีฮะ รอดตัวไป ชัดเจนใครแผลแตก คนไหนมีแผล ลุงเอาเรื่องวะ หนึ่งแผลไปก่อนฮะ โดดไหม โดดจริงอีก เห็นยึกยักบ่อยฮะนึกว่าจะหลอกเรา double ไปฮะ สวย โอเค ได้แขวนลุงสักที แขวนแรกลุงเอสครับ แอะ <laughs> พอดีพอดีเลย โอเค ไปหวานไปที่เรียบร้อยฮะ สวยมีตุบๆมีตุบๆเอาวิ่งแล้ว ฮิวกันไวแท้ ไม่เอาฮะเอาลุงเอาลุง ไว้ไม่เอา เปลืองขาฮะ โดนไหม โอ้ย ไอคนนี้ เห็นมองฮะนึกว่าจะไม่โดดก็โดดจริงตลอดเลย จังหวะนี้ต้องพับแล้ว ถูกต้องครับ มีอยู่หนึ่งไม้ ไม่เล่นไม้ฮะเล่นหน้าต่าง โอ้โหน่าจะ double ครับลุง ถูกต้องครับ เล่นไปเลยไม้ แน่ โอเคหนึ่งแผลไปก่อนครับ เรียบร้อย มีแต่ของใกล้ๆพอดีเลย เฟส2ครับลุง เอาเจอด้วย มาอยู่เครื่องสกายเชียว ไม่อยากตามน้ำผู้พัฒนาเลยฮะ เปลืองขาทุกคน ปึ๊บ สวยแบบนี้ พับเลยไหม ขอบคุณครับ ปึ๊บ แหมอุตส่าห์ขาตาย ปึ๊บ สวยฮะ ไป ไม่เคยแขวนเลยดีเรา โอเค แขวนแรกท่านผู้พัฒนาครับ เมื่อกี้ช่วยกันแถวบ้านเล็กเนาะ ไม่ใช่ทุกคน จะบอกนะกลับไปซ้ำ ใช่ด้วยทุกคน กลับมาซ้ำเครื่อง คนนี้ก็ไม่เคยแขวนฮะ สวยแบบนี้ หนึ่งแผลไปก่อน ล็อกไปเลยทุกคน ดับเบิลไป หลอกเราซะด้วย แล้วก็รออีกทีนึง แต่ตรงนี้ล็อกนะ โอเค แขวนแรกน้องคอเด็ดฮะ ไม่มีเนาะ สแตนบายแถวนี้ เขาไม่ได้อยู่โลกความฝันฮะ เวลาฮิวแล้วมันไม่ตุบๆ จะว่าไปถ้าแก้ทางก็ง่ายอยู่ทุกคน ก็คืออย่าอยู่โลกความฝัน แอะ โดด อ้าวเรื่อง มีไลท์เนาะ ไปสักไกลเชียว ไม่อยากเจอฮะ คนนี้ไม่อยากเจอ เอาคนอื่นได้ไหม อ้าว มีเสียงกระโดดฮะ สวัสดีครับลุง ขอหนึ่งแผล ขอบคุณครับ พังไปเลย
But I cannot see. I'm legally blind.
เอา มีแต่ยากก็ไม่บอกฮะ ทำไมเพิ่งมาใช้ เรียบร้อยแล้วแบบนี้ ถูกต้อง โอเคไปหวานไปที่เรียบร้อยฮะ หวานไปดักทุกคน นี่ไงมีเสียงร้องมีเสียงร้อง หน้าต่างล็อกแล้วนะ โดด อ้าว โดนหลอกอีกแล้ว โอเค ไม่มีหลุมเนาะ เหมือนปล่อยมือให้เพื่อนนะฮะ วัดดวงอีกแล้ว เดี๋ยวเรารอบ้านเล็กก่อน โอเคไม่มี ปึ๊บ อ้าวมีร่องมีรอยฮะทุกคน ชัดเจนชัดเจนเขาวิ่งไปบ้านเล็กฮะสวยแบบนี้ จ่าเอ๋ วิ่งหน้าตั้งเลย เอาหนึ่งแผลไปก่อน ถูกต้องครับ ไม้ไปแล้วนะตรงเนี้ย เฮ้ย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  เอา เฮ้ยไม่ต้องโยกไม่ทันอยู่แล้วไม่ให้ออก ไม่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  <laughs> แหมมาด้วยกันฮะ ก็ต้องไปด้วยกันดิ โอเค mission complete ครับทุกคน และเช่นเคยสำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบอย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ